สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูการเปลี่ยนจอโน้ตบุ๊ก วันนี้มากับยี่ห้อ Acer Nitro 5 นะครับ ตัวนี้เป็น Nitro 5 ตัวปี 2018 หรือเปล่าไม่แน่ใจ ตัวที่เป็น Gen 7 นะครับ Nitro 5 เดี๋ยวเราดู เครื่องก่อนนะครับ นี่ตัวนี้ เป็น i5 Gen 7 นะฮะ GTX Nvidia GeForce ตัวนี้อาการ จอมัน เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวจอกันก่อน นี่นะครับ บางทีมันก็เป็นบางทีมันก็ไม่เป็นนะครับ นี่ คืออาการที่ลูกค้าบอกนะครับจิ้มจอปุ๊บก็เป็น นะครับ จริงๆไม่ใช่ระบบสัมผัสนะอันนี้คือจอมีปัญหานะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนจอนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะถอดตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับรุ่น Nitro 5 ตัวนี้ไปกันเลยครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับก็จะมีไขควงนะครับ แล้วก็แหนบ แล้วก็ถาดใส่น็อตนะครับ หรือยังมีอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับเป็นแท่งพลาสติกเอาไว้เลาะขอบนะครับแต่อันนี้เดี๋ยวผมจะใช้นิ้วผมนี่เองนะครับ เราก็เอาเจ้ากรอบนะครับกรอบจอด้านหน้าออกมาแล้ว ทีนี้เราก็จะสังเกตว่าน็อตที่ตัวจอเนี่ยจะมี 1 2 3 4 นะครับ มีน็อต4ตัวแล้วก็เอาไขควงแฉกนะครับขันออก 4 มุมเลย ส่วนแหนบนะครับ ก็ ยังไม่ได้ใช้นะครับบางคนก็ใช้คีบหัวน็อต อันนี้มัน หยิบง่ายก็เลยใช้มือหยิบไปเลยนะครับ รู้สึกว่าเครื่องนี้จะเหมือนกระแทกอะไรมานะครับเพราะว่ามี ตัวขาจอตรงนี้นะครับหักด้วยนะ หรือเขาเรียกว่าบานพับนั่นเอง ตัวขามันหล่นออกมาเองนะครับน่าจะรอยตกแหละนะครับเห็นมีรอยยิงกาวด้วยนะตรงนี้นะครับด้านหลัง โอเคแต่เราจะไม่ไปยุ่งตรงอื่นนะครับเพราะว่าเราจะเปลี่ยนแต่จอ แล้วก็คว่ำจอลงมานะครับแล้วก็ดึงขั้วออก ก็ค่อยๆขยับขยับออก เราก็ได้ตัว จอที่มีปัญหาออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาจอ ที่เป็นของใหม่ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ ประกอบกลับคืน นะครับตอนนี้เราก็ได้จอใหม่มาแล้วนะครับผมก็ นี่นะครับเดี๋ยวแกะ ซองออกก่อน นี่นะครับจอใหม่ เราก็ทำการใส่ได้เลย คว่ำลงนะครับแล้วก็เอาขั้ว อันเดิมใส่ ใส่ให้แน่นนะครับมันก็จะมีเสียงกึกกึกนิดนึงถ้าเราใส่แน่น แล้วก็เอาเทปใส่ แปะให้มันแน่นสักหน่อย ขอเปิดดูก่อนแล้วกันนะครับก่อนประกอบตัวด้านหน้า บอดี้จอเข้าไป นะครับตอนนี้เราก็ได้ เข้าถึงหน้าจอแล้วนะครับลองกดดูนะครับโซนเดิมก่อนเปลี่ยนนะครับ ก็ไม่เกิดอาการ โอ้หล่น ไม่เกิดอาการ ภาพหายแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะประกอบ บอดี้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ส่งงานกัน ทีนี้เราก็อย่าลืมดึง พลาสติกกันรอยออกนะครับ นี่นะครับจะมีฟิล์มกันรอย อันนี้เขากันรอยแบบกันรอยนิ้วมืออะไรอย่างเงี้ยเฉยนะครับไม่ใช่ว่ากัน ฟิล์มกันจอแตกนะไม่ใช่อย่างนั้นนะเราต้องลอกออกนะครับ แล้วเราก็ใส่ กรอบบอดี้ กลับเรียบร้อยนะครับ ค่อยๆกดลง เมื่อกี้ผมลืม ล็อก ลืมใส่สายแพรนะครับให้มันลงร่องมันเดี๋ยวเอาออกก่อนนิดนึง ต้องใส่นะครับเพราะว่าเดี๋ยว จะไปกดทับสายจะมีปัญหาอีกนะครับ ใส่แล้วเรียบร้อย ก็โอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวดู ตัว ความละเอียดจอนะครับจะเป็น Full HD นะครับ Full HD เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตามสเปคมันเป็น Full HD เนาะเพราะว่าเผื่อบางที่นะครับเปลี่ยนจอเอาจอ HD ธรรมดาใส่ให้นะครับก็ต้องเช็คตรงนี้ด้วย ว่าได้ความละเอียดเดิมหรือเปล่านะครับผม ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนจอโน้ตบุ๊ก Acer Nitro 5 นะครับตัวนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยว ก็จะส่งงานต่อไปนะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสำหรับใครคิดว่าคลิปมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ